คะ ป๊อปอายอยู่บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อพี่น้อง วันนี้ก็เลยจะมาทำการไลฟ์สดค่ะพี่ๆ ได้รับหน้าที่มาเบิ่งผู้เฒ่าค่ะ มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ล้างช้อนล้างหยังก่อนจะเข้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงแล้วน้อง
ฮะ
จักโมงแล้ว
สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบแปด
สิบนาที
นาฬิกาสิบนาที ป๊อปอายก็ยังอยู่หนองกรุงศรีคือเก่าค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ โอ้ยน้องคือไปนั่งมุมมืดจั่งซั้น ทำไมถึงต้องไปนั่งมุมมืดแบบนั้นน้
เดี๋ยวมันยังไม่มีไฟไฟ
อเนาะ โอ้ย
วันคุณครูที่สั่งกันมา
มันบ่มีไฟคือว่าล่ะ มันไม่มีไฟ
เราจะมากินขนมกันนะคะ
เราจะมากินขนมกันนะคะ เอ้า คือบ่มีคนมาเบิ่งเรา <laughs> บ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ
ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ่ายไปเรื่อยๆอาจจะมี
ค่ะ
เป็นสามแสนคน
ขอลงไป ขอลงคลิปสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปกินแบบจริงจัง แกะ แกะกล่อง
วอนคุณครูที่สั่งกันบ้าง
จ้ะ
มันยังไม่มีกัน
เนี่ย อมยิ้มกำลังแกะนะคะ
เก็บไปเดียว อันนี้ราดน้ำจิ้ม
เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลช เปิดแฟลชก่อน เปิดแฟลชก่อนนะ เปิดแฟลชก่อน เดี๋ยวอวยกล้องก่อนนะพี่ๆ <laughs> ขอกินนะแต่ค่ะแต่เฮียนอยู่ข้างในบ่ไปกินเนาะ นั่งกินอยู่ข้างนอกค่ะ นี่ราดน้ำจิ้มค่ะ
แซ่บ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 
อืม น่ากินมากเลยจ้ะ
ปุดปุดปู
หนองกรุงศรีเด้อพี่น้องเด้อ
น
บรรยากาศกำลังดีค่ะ นี่คนเฮ็ด ไปแล้วจ้ะ